เอาในช่วงเช้าแบบนี้ค่ะ มีร้านอาหารนะคะ มาแนะนำคุณผู้ชมกันแน่ค่ะ สำหรับที่ยโสธรนะคะ เรื่องของลาบนั่นเอง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ คันไผที่ไปที่ยโสธรแนะนำค่ะ ร้านลาบนะคะ กลางเมืองที่หาบ่ยากนั่นก็คือร้านลาบห้องข่าสาขา 3 บายออยค่ะ อาหารรสชาติแซ่บนะคะ บรรยากาศดี ซึ่งสิดีปานใดติดตามกันได้ในช่วงอีสานพาแซบมื้อนี้ค่ะ
อีสานพาแซบ แซบอีหลีเด้อ
สวัสดีค่ะ อีสานพาแซบมื้อนี้สิพาคุณผู้ชมมากินอาหารอีสานรสแซ่บกลางเมืองยโสธร กับร้านเด็ดที่คนท้องถิ่นและก็นักท่องเที่ยวเพิ่นเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องมาซิมให้ได้สักเทื่อหนึ่ง นั่นก็คือร้านลาบห้องข่าสาขา 3 บายออยค่ะ ร้านนี้เพิ่นตั้งอยู่บนถนนวารีราชเดช ข้างโรงพยาบาลสัตว์ยโสธรค่ะ เยื้องกับโรงแรมเดอะเซน เดินทางสะดวก ขับรถมาก็สามารถหาหม่องจอดรอบๆร้านได้บ่ยาก คันไผกลัวหลงก็โทรมาตามเบอร์ 0804199323 เพื่อความมั่นใจค่ะ โดยร้านนี้เปิดตั้งแต่ช่วงบ่ายยาวไปจนฮอดดึกๆ เหมาะกับการกินเป็นอาหารแลงค่ะ หรือว่าคันไผเดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือว่าจังหวัดใกล้เคียง ก็สามารถแวะเติมพลังได้แบบสบายๆ บรรยากาศร้านเป็นกันเองค่ะ เรียบง่ายบ่หรูหรา แต่ว่าเต็มไปด้วยเสน่ห์ของความเป็นอีสานบ้านๆ เหมาะกับการมาเป็นครอบครัวหรือว่าหมู่ฝูง ญาติพี่น้องค่ะ มีทั้งโซนนั่งด้านนอก รับลมเย็นๆ มีห้องคาราโอเกะสำหรับสายเอนเตอร์เทน และก็สนามหญ้าด้านหลังอีกนำ ที่สามารถจัดเลี้ยงได้ โดยหัวใจสำคัญของร้านนี้ค่ะ คือเมนูลาบ แต่บอกเลยว่าบ่ได้มีดีแค่ลาบเท่านั้น อาหารอีสานรสแซ่บก็มีให้เลือกอีกหลายอย่าง และก็หม่องนี้ค่ะ มีชื่อเรื่องของรสชาติจัดจ้านถึงใจ แบบอีสานต้นตำรับ เมนูที่อยากให้ลองมื้อนี้นะคะ มีทั้งต้มปลาคลั่ง ก้อยเสือ ลาบเลือด ลาบเป็ด ปากเป็ดทอด เนื้อแดดเดียว ทุกรสชาติยังคงเอกลักษณ์ความจัดจ้าน เปรี้ยว เผ็ด เค็ม ครบรสแบบอีสานแท้ๆ คนมักรสจัดนะคะ รับรองว่าต้องถูกใจหลายๆค่ะ แม้ร้านนี้จะเป็นร้านท้องถิ่น แต่ความคุ้มค่านี่ถือว่ายอดเยี่ยม แถมราคาก็ยังสบายกระเป๋า รวมถึงมีบริการส่งฮอดบ้านนะคะ เอาใจไผที่บ่สะดวกเดินทางมา แต่ก็อยากกินของแซ่บๆแบบฮอดบ้าน คันไผกำลังมองหาอาหารนะคะ ที่รสเด็ด รสแซ่บ เดินทางง่าย บรรยากาศดี รสชาติถึงใจ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ และนี่คือทั้งเบิดของรายการอีสานพาแซบ เทื่อหน้าสิพาไปกินอิหยังฝากติดตามกันแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ